แฟนๆก็เริ่มกลับเข้าสู่สนามนะครับเกมครึ่งหลังก็กำลังเริ่มขึ้นแล้วนะครับผม ร้อยห้าสิบนะครับผมเอ Stadium M power Stadium นะครับผมบรรยากาศตอนนี้ก็กำลังคึกคักครับหนึ่งหนึ่งครับผม สวัสดีครับมีแฟนกว่างมากันเยอะเลยนะครับผมประมาณ พันห้าร้อยคนนะครับผม หนาตา
ไอ้เครื่องแม่มีไหมเกมไหม
เชียงรายมีชัยในวันนี้นะก็ถือว่าเป็นเกมที่สนุกอีกเกมหนึ่งนะฮะ
พร้อมที่จะฝ่าฟัน วันได้แพ้ไป จะเหนื่อยเพียงใด ไม่ยอมท้อ ใจปรารถนา เหนื่อยยากสักเท่าไร สัก
ถอดไปแล้ววะ แต่มาว่าคาเป็นตัวสำรองมา
บรรยากาศชื่นมื่นนะครับ หลังจากเชียงรายเก็บสามแต้มได้วันนี้นะครับผม ชื่นมื่นกันทั่วหน้านะครับครับผมวันนี้ก็สามแต้มนะครับสามแต้ม
จองตั๋วไปญี่ปุ่นครับ
มาไกลก็คุ้มนะครับวันนี้นะครับผม
สู้ๆเลยเสียอยู่ไหนล่ะ ลงล่ะเสีย
แล้วหน้าที่ไหนวะ
ฮะ
หน้าที่ไหน
อามี่วันที่หนึ่ง
ออกยังไม่ได้
นี่ก็ผู้คนก็กำลังเบียดกันต่อนะครับผม ก็ไม่รีบร้อนนะครับผม
วันนี้จัดบ้านเลย
ยอดนั่นนั่น
ฮะเออ
เต็มแล้ว
คลิปกันครับคลิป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 
ก้านไหนต่อแล้ว ลมไม่ดีนะ นะถ้าไม่ได้แล้วคนโดนนะบอกให้
สุดท้ายแล้วครับ เดี๋ยวไปแล้วครับ
เด็กๆโทรศัพท์เก็บก่อน